สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ วันนี้ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แปดนาฬิกาครับ สรุปยอดหักฌกสอสมหักวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้เอาแบบสั้นๆนะครับ รายรับพี่น้องอสมรับ หนึ่งพัน ครับค่าบริการ ผู้ที่เป็นสมาชิกสมบูรณ์แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอสมคู่สมรสอสมที่สมัคร แล้วก็เจ้าหน้าที่ใครที่เป็นสมาชิกสมบูรณ์แล้ว หักช่วยเพื่อน สิบห้า ธันวาคมหัก สองร้อยแปดสิบสองบาท หกสิบ สตางค์นะครับ ช่วยทายาทอสมที่เสียชีวิต หกร้อยยี่สิบแปด รายนะครับ ส่วนอสมที่สมัครฌกสอสมใหม่นะครับ สมัครในเดือนพฤศจิกายนนะครับ คู่สมรสที่สมัครใหม่สมัครในเดือนพฤศจิกายน เจ้าหน้าที่ที่สมัครใหม่ในเดือนพฤศจิกายนนะครับ สิบห้า ธันวาคมเนี่ยยังไม่หักช่วยเพื่อน สองแปดสองจุดหกศูนย์ นะครับ เพราะถูกรับรองเป็นสมาชิกเมื่อ เจ็ด ธันวาคม แต่ยังไม่สมบูรณ์ จะเป็นสมาชิกสมบูรณ์เมื่อ หก มกราคม หกหก จึงจะเริ่มคุ้มครอง แต่ระหว่างนี้จะหักเฉพาะค่าสมัครและค่าบำรุงรายปีรวม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท เพราะนั้น สิบห้า ธันวาคม กลุ่มผู้สมัครใหม่ในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ สิบห้า ธันวาคมจะหัก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท เท่านั้นนะครับ ก็จึงแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันครับ ให้คู่สมรสและเจ้าหน้าที่นำเงินเข้าฝากธนาคารธกสก่อนวันที่ สิบห้า ธันวาคม ให้มีมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทไว้นะครับสำหรับผู้สมัครใหม่ ส่วนอสมที่สมัครใหม่ ให้เหลือเงินไว้ในบัญชีให้มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ สรุปสั้นๆครับ สมาชิกที่เป็นสมาชิกสมบูรณ์อยู่แล้ว และคุ้มครองแล้ว สิบห้า ธันวาคม หกห้า หัก สองร้อยแปดสิบสอง บาท หกสิบ สตางค์นะครับ ส่วนสมาชิกที่สมัครใหม่สมัครในเดือนพฤศจิกายน หัก สิบห้า ธันวาคม หักเฉพาะค่าสมัครและค่าบำรุง รวม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทครับ สวัสดีครับ